สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีวันพุธนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทย คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยฝึกแต่งประโยคเช่นเดิมนะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยฟังเพลงสระอำระหว่างฟังเพลงสระอำหนูหาคำที่มีสระอำว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะ และเอาคำเหล่านี้มาฝึกแต่งประโยคนะ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดคุณครูจะบอกไว้ในท้ายคลิปนะ เดี๋ยวช่วงนี้เรามาฟังเพลงก่อนดีกว่านะลูกนะ เวลาฟังฟังหลาย ๆ รอบก็ได้แล้วก็ร้องตามนะคะ เด็กๆ พร้อมกันแล้วเราก็ไปฟังเพลงกันเลยจ้า วิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการแต่งประโยคคำที่ประสมสระอำก่อนที่เราจะฟังเพลงกันนะ วันนี้คุณครูมีบทกลอนมาให้เด็กๆอ่าน เมื่ออ่านเสร็จแล้วอ่านตามครูนะอ่านเสร็จแล้วเรามาหาคำกันซิว่าคำไหนคือคำที่ผสมด้วยสระอำพร้อมกันยะเด็กๆพร้อมแล้วอ่านตามคุณครูนะ สระอำตาสี กะตาขำ ตาขำ ถือจำปี ส่วนตาสี มีจำปา ตาขำ เดินเชื่องช้า ส่วนตาสา มาพรุ่งนี้ กำมือ ถือเอามา ดอกจำปา ดอกจำปี ย่ำรุ่ง วันพรุ่งนี้ ดอกจำปี ดอกจำปา เด็กๆอ่านตามครูแล้วเด็กๆ มาช่วยคุณครูหาคำที่ผสมด้วยสระอำกันดีกว่านะ อ้าวหนูดูซิว่าคำไหนที่ผสมด้วยสระอำบรรทัดแรกมีไหมลูก มีใช่ไหมมีคำว่าอะไรมีสองคำคำว่าขำกับคำว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรลูกเนี่ยอ้าวคำว่าจามคำกับจามขออำขำจออำจามต่อไปมีอีกสองคำอีกสองคำดูบรรทัดที่5เนี่ยบรรทัดที่5ดูซิคำไหนที่ผสมด้วยสระอำอ่านว่าอะไรลูกมีคนตอบครูแล้ว คำว่ากรรมนะอุ๊ยขอโทษทีลูกคำว่ากรรมนะคำว่ากรรม ต่อไปอีกคำสุดท้ายนี่บรรทัดนี้ลูก คำไหนคำแรกใช่ไหมอ่านว่าอะไรลูกอันเนี้ย สะกดสิลูกยออำยำไม้เอก ยออำยำไม้เอกยำนะ คำที่สี่ดังนั้นบทกลอนอันนี้เราจะมีคำที่ผสมด้วยสระอำทั้งหมดอยู่สี่คำนะมีคำว่าขำคำว่าจำคำว่ากำและก็คำว่าย่ำนะคะ
มาเถิดพวกเรามาช่วยคิดคำสระอำกำจำลำนำน้ำคำดำทำล้วนมีเสียงอำระบำระกำถ้อยคำอีกโรงรำก็มีเสียงอำเราจำคำมีสระอำสระอำ มาเถิดพวกเรามาช่วยคิดคำสระอำกำจำลำนำน้ำคำดำทำล้วนมีเสียงอำระบำระกำถ้อยคำอีกโรงรำก็มีเสียงอำเราจำคำมีสระอำสระอำ
เป็นไงบ้างฟังเพลงไปแล้วหาคำที่ผสมด้วยสระอำเจอไหมลูกเอาเจอนะมันการบ้านวันนี้มีสองอย่างหนึ่ง ให้นักเรียนหาคำที่ประสมด้วยสระอำจากบทเพลง 2. แต่งประโยคโดยเลือกคำจากบทเพลงที่นักเรียนชอบมา5คำ ทั้งสองข้อนี้ให้เด็กๆทำลงในสมุดภาษาไทยเอาเรามาดูตัวอย่างในการทำงานกันนะจ๊ะ นี่คือตัวอย่างการทำงานเหมือนเดิมนะเขียนวันที่เรียบร้อยวันพุธที่15ธันวาคมพ.ศ. 2564 ข้อที่1ให้หนูเขียนบรรทัดแรกคือว่าเขียนคำสระอำจากบทเพลงนะเวลาหนูเขียนครูจะให้เขียนบรรทัดละ4คำนะบรรทัดละ4คำเท่านั้นนะจ๊ะหามานะ เมื่อหนูเขียนคำสระอำจากบทเพลงเสร็จแล้วข้อ2ให้เด็กๆแต่งประโยคนะแต่งประโยคครูให้แต่ง5ประโยคลักษณะการทำเหมือนเดิมเขียนคำมาก่อนแล้วเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็แต่งประโยคเอาคำจากในบทเพลงที่หนูหามาข้อที่1เอามาแต่งนะหนูชอบคำไหนมาแต่งประโยคเลยห้ามลอกกันนะเด็กๆแต่งเองนะลูกหนูเก่งแล้วหนูพยายามแต่งเองอย่าลอกเพื่อนนะ งานนี้ถ้าใครทำเสร็จวันนี้ก็ส่งวันนี้ถ้าใครไม่เสร็จครูก็ให้ส่งวันศุกร์นะคะ เด็กๆนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันจ้า สวัสดีค่ะ